ครับสวัสดีครับผมชื่อสายฟ้านะครับเป็นเจ้าของร้านถั่วสายฟ้านะครับ ก็คือ ความเป็นมาของถั่วเราก็คือเมื่อก่อนนะครับจะมีการปลูกถั่ว กันเป็นจำนวนมากนะครับก็คือ เริ่มแรกจะมีเป็นถั่วเหลืองก่อนนะครับแล้วก็ จากนั้นมาก็ใช้ก็ มาคั่วถั่วลายเสือนะครับ ซึ่งลายเสือก็คือเป็น ถั่ว กาฬสินธุ์2นะครับ แล้วก็ มีการปลูกเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็เราก็เลยนำมาคั่วแล้วมีรสชาติดีนะครับ ซึ่งถั่วของเรานะครับก็คือจะซื้อภายในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ซึ่งถั่วของเราจะมีความหวานกรอบ หอมนะครับก็คือจะใช้เป็นการ คั่วเกลือนะครับคือซึ่งใช้เตาฟืนนะครับแล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นคือถั่วของร้านสายฟ้าก็คือจะเป็นถั่วสายน้ำแร่นะครับเราจะปลูกบนพื้นที่ น้ำแร่น้ำพุร้อนผาบ่องนะครับ ก็คือให้รสชาติ อร่อยนะครับแล้วก็ ถ้าไม่พอยังไงเราก็จะรับซื้อจากต่างหมู่บ้านนะครับแล้วก็ ต่างอำเภอซึ่งส่วนมากของเราจะใช้วัตถุดิบภายในจังหวัดทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ถั่วของเราตอนนี้ก็มี แบบใหม่มาอีกหนึ่งชนิดนะก็คือถั่วเสือสามหมอกนะครับเป็นลายเสือ ต้มแล้วนำมาคั่วนะครับ แล้วก็ มีความกรอบกว่าลายเสือดั้งเดิมนะครับแต่ความอร่อยก็ คล้ายๆกันเลยครับแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ของทางร้านนะครับจะมีอยู่กว่า10กว่าชนิดนะครับ ที่หลักๆก็คือจะมีถั่วลายเสือนะครับถั่วเสือสามหมอก ป๊อปคอร์นไทยใหญ่นะครับแล้วก็จะมีถั่วกะลาแปทอง แล้วจะมีพวกงาดำงาขาวงาม่อนนะครับ แล้วก็มีถั่วแปรยีแปรหล่อนะครับ ครับแล้วก็ถั่วเหลืองนะครับ ใครสนใจนะครับอยากชิมอยากมาถ่ายรูปก็มาเชิญมาได้นะครับที่ บ้านผาบ่องครับที่ร้านถั่วสายฟ้านะครับ